เติมความสดชื่น และเลือกผู้โชคดีของเรากัน จะเป็นใครนะ
ฉัน เอ้าฉันเหรอ
โอเค เตรียมพร้อม
มานี่เลยสุดหล่อ
โอ้โห
<laughs>
หวัดดี
เฮ้ดูสิการจูบทำให้ตั้งครรภ์ จริงดิ ดูดดื่มสุดๆดูนั่นสิฮะ
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่นะ
อุ๊ยโทษทีขอตัวก่อนนะ
ไม่ ทีนี้จะทำไงดีล่ะ สวัสดีแม่หนูหิวแล้ว โอ้หิวจังเลย พ่อบ้าน
มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห อาหารมาแล้วครับ
เบอร์เกอร์น่ากินจังอะไรอีกล่ะ ไม่เอาอ่ะ อีโอเคฉันจะเปลี่ยนเดี๋ยวนี้แหละ แจ่มเลยใช้แล้วมาเปลี่ยนสูตรกันหน่อย และเพิ่มส่วนผสมอีกเล็กน้อย แบบนี้เลยแม่เย้ และปิดท้ายด้วยนี่ perfect ที่สุด กินแล้วนะ
คุณหนูลืมเครื่องดื่มครับแต่
อะไร
คุณพระ อี
แค่นี้ทำเป็นรับไม่ได้ เสร็จไปเรื่องหนึ่งเฮ้น้ำหนักฉันขึ้นแล้วแน่ๆ เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ฉันมองไม่เห็นเลย คงต้องใช้วิธีอื่นแล้วละมั้ง ไหนเท่าไหร่กัน ไม่นะอ้วนเกินไปแล้ว แต่เดี๋ยวนะใช่ต้องถอดพวกนี้ออกให้หมด ค่อยยังชั่ว ลองอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ไม่แฟร์เลย เดี๋ยวมีอีกทาง เหงา ทีนี้ลองดูสิ perfect แบบนี้ค่อยใช้ได้หน่อย Good night ได้เวลานอนแล้ว ว้า เฮ้แม่คะอย่านะไม่เอาแบบนั้น ทนไม่ไหวแล้วหลับสักทีสิปะโถเร็วเข้า ได้โปรดเถอะขอร้องล่ะ เจ็บนะ ไม่นะ ฮะ โดนัทเหรอ อยากรู้จัง ไหนลองสิ1 2เพียง เยี่ยมเลยต้องงี้สิ แบบนี้ค่อยดีหน่อย ในที่สุดฝันดีนะจ๊ะลูกแม่
คุณหนูครับ โอ้หลับแล้วเหรอฝันดีครับ อุ้ย
อะไรกัน ช่างเหอะ รู้สึกดีจัง อ๋อเกือบลืมไปแน่ ใช่วันนี้มีปาร์ตี้นี่นา ไม่มีชุดจะใส่เลย พ่อบ้าน
มาแล้วครับคุณหนู
ไหนลองดูซิ นี่ดูใช้ได้นะ ไม่เอานะ โอเคลองตัวอื่นก็ได้ วันนี้ใส่ชุดนี้แล้วกัน แต่กางเกงนี่ ใส่ไม่ได้อีกแล้ว ฉันคงต้องสั่งชุดใหม่แล้วล่ะ มาแล้ว
พัสดุมาส่งแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ทิปล่ะครับ
เอ้าโทษทีนี่ค่ะ
ว้าวขอบคุณครับ โอ้รวยแล้วเรา ฉันทำทุกอย่างได้ตามต้องการแล้ว ว้า
ดูสิมีอะไรบ้าง แจ่มเลยมาลองใส่กันดีกว่าฮือเอื้อเอื้อ ฮือ เร็วเข้าสิว้าวว้าวว้าว
โอ้ย
โทษที ก็ได้ใช้วิธีดั้งเดิมแล้วกัน โอเคพร้อมเดินทางแล้วไม้กวาดฉันอยู่ไหน <laughs> เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวดูก่อน นั่นอะไรน่ะ กลิ่นหอมจัง อีไม่เห็นจะหอมตรงไหนเลย อีอย่าแหยง ว่าไง
คุณหนูครับ นี่ขอรับ
แต่เเอาไปไกลๆเลยเดี๋ยวกลิ่นอะไรน่ะ ตรงนี้เหรอไม่ใช่ นี่เหรอ ใช่เลยฮะเอาแม่เจ้าหอมจังเลย กลิ่นมาดามหอมชื่นใจ สุดยอด
อีพิลึกคนจริงๆ
ดูซิมีคลิปอะไรใหม่บ้างลูกแมวน่าเบื่อจะตาย เฮ้หนูชอบนะ ให้ตายสิสนุกจังเลย <laughs> ไม่จริงอะไรเนี่ย ฮะกล้าดียังไง แล้วอันนี้ล่ะ โถเจ้าแมวน้อยที่น่าสงสาร ทำไมใจร้ายแบบนี้ ฉันว่าฉันต้องใช้ฟองน้ำ น้ำตาไหลไม่หยุดเลย ทุกปัญหาต้องมีทางออก แค่ใช้แว่นตาพิเศษ แบบนี้เขายังชั่วหน่อย ร้องอีกร้องอีกร้องอีก ร้องอีก เจ้าแมวน้อยฮะหยุดแล้วเหรอ ในที่สุดโอ้โหน้ำตาเพียบเลย โอเค move on กันเถอะ เหนื่อยจังเลยฉันว่าน่าจะมียาวิเศษที่ช่วยได้นะ ไม่น่ายากแค่ต้องใช้ลูกตานิดหน่อย ได้แล้ว และก็เจ้าตัวเล็กมานี้มา
ไม่นะ
หยดนี้ลงไปนิดหน่อย
อ่าฮะ
งดงาม ผสมให้เข้ากัน ไหนลองสิ รู้สึกดีจังแต่ว่า เกิดอะไรขึ้น ไม่นะอะไรกันเนี่ย เสียเวทมนต์และเสียเงินไปแล้ว แต่ยังท้องป่องอยู่เลย ไม่จริง
เฮ้ย
หวัดดี มีคนท้องอีกแล้วเหรอ ไปกันเถอะ
ไปเลย
โอ้คุณก็ท้องเหรอคะ
ผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
โอ้
เฮ้ยยูฮูก๊อกก๊อก
คลอดเมื่อไหร่ล่ะคะเนี่ย
เด็กดิ้นแรงไหม
โอ้
โอ้ไม่นะ
คุณหมอ
โอ้ กลิ่นมาดามหอมชื่นใจ
โอ้โหไส้เน่าหรือเปล่าล่ะเนี่ยโอ้ตายละ
ขมคอเลย
เอาละค่ะคุณแม่มาตรวจเด็กในท้องกันนะคะ
เขา
คุณก่อนนะคะ จะกระจีนิดหนึ่งนะคะ โอ้ ต้องออกมาเป็นลูกคุณหนูแน่เลยค่ะ
เอาเหรอคะ
ดูสิคะต้องออกมาน่ารักจริงๆอ่ะ
เอา
นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ
ว้าวยินดีด้วยนะคะคราวนี้ถึงตาคุณแล้วล่ะค่ะฉันตื่นเต้นจริงเลยค่ะ โอเค น่าสนใจ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นเด็กถังแตกนะคะเสียใจด้วยนะคะทองหน้าคงโชคดีอ่ะ เด็กถังแตกอะไรกันเนี่ย แต่ว่ายังไงก็น่ารักอยู่ดีค่ะ
ลูกฉันน่ารักกว่าอย่า เอาลูกจ๋าแม่ก็หิวเหมือนกันจ้า
แม่จ๋า หนูหิวแล้วหาอะไรกินเดี๋ยวนี้
ดูน่ากินไปหมดเลยเลือกอะไรดีนะ อ๋อรู้แล้วลูกฉันต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุด พิซซ่าค่ะ
โอ้ อะไรกันเนี่ย
โอ้ <laughs> พิซซ่าฉันมาแล้ว
บริการส่งพิเศษค่ะ คือต้องเริ่มออกกำลังกายแล้วเรา หวังว่าคุณคงหิวแล้วนะคะ
ว้าวสุดยอดเลย
ไม่ต้องถอนจ้ะ
ขอโทษนะคะฉันสั่งนี้ได้ไหมคะ โอ้ มันแค่นี้เหรอเล็กจังเลยอะ
<laughs> น่าสงสารจัง ฉันรอกินนี้ไม่ไหวแล้ว อร่อยเวอร์ พิซซ่านี่เด็ดที่สุดเลย
เอาพิซซ่าเอ้ย โอ้ยโอ้ อย่างน้อยก็กินได้แล้วนะมันก็ดูดีอยู่นะ ก็ไม่เลวนะ
ว้าว ขนาดกำลังดีเลย เอ้า
น่ารักจังเลย กรอบด้วย
ว้าว มีเฟรนช์ฟรายด้วย คุณแม่ใจดีจัง
ดื่มน้ำด้วยดีกว่า
โอ้ น้ำอัดลมสดชื่นจัง
มื้อนี้อร่อยดีนะ
อร่อยจัง แต่ว่า ไม่น่ากินเยอะขนาดนี้เลย อุ๊ย มีเศษอยู่ตรงนี้ เช็ดออกซะ เอ้า ดูเสื้อผ้าสวยๆพวกนี้สิ ได้เวลาใช้เงินซะหน่อยแล้ว โอ้ perfect เลย ฉันอยากได้อันนี้
ได้ค่ะ <gasps> พกเงินเป็นฟ่อนเลย คือ ดูสิคะ
ฮะ
ต้องรีบแล้วเรา มันต้องเป็นแบบนี้
ฮะ ไม่เห็นมีอะไรเลย อะไรกันแพงขนาดนั้นเลย ช่างปะไรรวยซะอย่าง
ฉันก็เหมือนกันค่ะ โทษทีค่ะ
วันนี้ไม่มีผู้ช่วยเลยหรือไง
โอ้ทุกอย่างแพงไปหมดเลยอะ เอ๊ะ อยากได้ตัวนี้จัง รู้แล้วว่าต้องทำยังไง ก็แค่ฉีกป้ายราคาออกไม่มีใครรู้หรอก
โอ้
ฉันจะได้ไปพักร้อนแล้ว
อี ไปนะ
อะไร แต่
ฉันซื้อตัวนี้ค่ะ
นี่มันอะไร
ขอบคุณนะคะ
หญิงงงไปหมดแล้ว
ฉันชอบดูหนัง ฉันชอบดูหนังสุดๆดูเรื่องอะไรดีนะ เอ้า อะไรเนี่ย
หนังแอคชั่นเหรอไม่เอาหนูกลัวไม่เอานะคะคุณแม่
หนังแอคชั่นเหรอ
<laughs> มีแต่คนสู้กัน ลูกฉันจะดูอะไรแบบนี้ไม่ได้
เอาเงียบหน่อย โอ้คุณท้องอยู่เหรอคะ ขอจับท้องหน่อยได้ไหม อีนี่ลูกคุณหนูฉันนะ อ่ะเอาเงินไปแล้วอย่ามาแตะท้องฉันนะยะ
เฮ้ยใช่แล้วค่ะคุณแม่อย่าให้ใครมาแตะหนู ถ้าฉันมีเงินก็คงจะดีสินะ
โอ้นี่ก็ขนท้อง โอ้แม่เจ้า ขอจับหน่อยได้ไหมคะ นะคะนะคะ
โอ้ เงินนี่แต่ฉันคิดค่าจับนะ
โอเค เอาไปเลย โอ้ยโอ้ย โอ
ว้าว ผมก็อ้ยากลองจับบ้าง เอาขนมไปสิครับ
โอ้ โอเคทีนี้ก็ไปดูหนังได้แล้วโอ้
เอาโอ้โอ้
ว้าวนี่อร่อยจริงเลยน้ำมันฝรั่งเหรอคะ
เออ เฮ้ยคุณอยากกินหรอ
ขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณมากโอ้ยฉันต้องกินเผื่อลูก
แต่ไม่ได้หมายถึงทั้งถุงนี่คนเราก็
ฉันอ่อนไหวจังเลย
<laughs> สนุกจังเลย ร้องไห้ ทีนี้ก็รัก ชอบเกมนี้จังให้เล่นทั้งวันก็ยังได้
<laughs> ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย <laughs> เป็นเพราะฮอร์โมนแท้ๆ
<laughs> สนุกจังเลย
มาเริ่มกันสิค่ะและ1 2 3 4
ต้องอดทนหน่อยเพื่อการเผาผลาญ
5 6และ มาเสริมสร้างกล้ามเนื้อกันค่ะ
ฉันรู้สึกได้เลยการออกกำลังกายทำให้หิวจริงๆ
ไปต่อกันเลยค่ะคุณแม่โอ้ เยี่ยมเลยค่ะคุณแม่ช่างเถอะเธอเปย์หนักสักอย่าง
เวทที่ฉันใช้ยกมันต้องแบบนี้ดูมันสิเหลืองอร่าม โอ้ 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 แบบนี้ง่ายกว่าเยอะ เหนื่อยแล้วล่ะ
โอ้เดี๋ยวเขา ไปรับนายหญิงเร็ว โอ้ น้ำครับนายหญิง
ออกกำลังกายจนเหงื่อโชกเลย
เอ้าหมดแล้วเหรอเนี่ยเอ้ยห้องนี้รกจริงๆมีสิ่งเดียวที่จัดการได้ฉันต้องทำความสะอาดแล้วล่ะอ๋อโอ้
ไม่นะหนูอยากออกกำลังกาย เอาเลยค่ะแม่
เออฉันคิดออกแล้ว1 2 3เออฉันทำมันได้พร้อมกันนี่นา นัดเดียวได้นกสองตัวเลย เออ ต้องบริหารกล้ามแขน นี่แหละสกปรกมากโอเค
เร็วเข้าแม่จ๋าลุยเลยแม่ทำได้
เออ เฮ้ยไม่น่าเลยเราอยู่เฉยๆสบายกว่านั้นเนี่ยแต่ฉันต้องทำเพื่อลูกในท้องของฉันน่ะนะใช่แล้ว perfect โอ้เยี่ยมเลย
โอ้ยไงจ้าที่รัก โอ้ยวันนี้เหนื่อยจังขอพ่อพักหน่อยนะ
สามีที่น่ารักของฉัน ฉันเพิ่งทำความสะอาดไปนะนี่กล้าได้ยังไงเนี่ย
พ่อไม่ได้ตั้งใจ พ่อไปก็ได้
กลับมานี่เลยนะ หิวจังเลยอ่ะ ไหนดูซิมีอะไรกินบ้างโอ้ นี่คงพอรองท้อง ช็อกโกแลตน่าอร่อย
ช็อกโกแลตเหรอไม่อ่ะหนูไม่อยากกิน
รู้สึกมันอยากจะอ้วกเลย นั่นอะไรอ่ะ
เอ้าอาหารแมว เย้
อาหารแมวนี่แหละที่ฉันต้องการนะ ฉันขอนะฉันอยากกินของแปลกจังเลยแต่ฉันก็ต้องกินอะนะน้องแมวคงไม่ว่าอะไรอ่ะ ต้องใส่นมด้วยกินแบบซีเรียลไง ช้อนอยู่ไหนนะ ดูน่ากินนะเอาลองดูกันนะ อร่อยจังเลย อืม
ดูเค้กนี่สิ น่าหม่ำจัง
ฮะเค้กเหรอเฮ้ยน่าเบื่อจะตาย
เป็นอะไรไปจ้ะลูกอ๋อรู้แล้ว เร็วเข้าไปสำรวจตู้เย็นกัน มีอะไรบ้างนะ อ่าฮะ กินปลาจะได้ฉลาด ฉันต้องปรุงเพิ่มอีกนิด มันต้องอร่อยเหาะแน่ๆได้เวลาทำแซนด์วิชกันแล้วฉันคือเจ้าแม่ในบ้านนี้ ว้าวดูน่าอร่อยมากฉันจะกินให้หมดเลย
อ๋อเฮ้ยที่รักจ้ากำลังกินอะไรอยู่เหรอ
<laughs> เอาหน่อยไหมคะ
<laughs> เอาสิ โอ้โห เออไม่ดีกว่าจ้ะ
งั้นฉันจะกินหมดเลยนะ อ๋อ อ๋อ
เออง่วงนอนซะแล้วสิเงียบหน่อยดีกว่า
ว้าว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 คุณแม่ทำอะไร ว้าว แผ่นดินไหวเฮ้ยเฮ้ยพอกันทีเฮ้ย
นอนไม่หลับเลย พ่อบ้าน
ครับคุณนาย
ฉันต้องการทั้งหมดเลย
ค่อยยังชั่วหน่อยสบายดีจัง สบายหรือยังจ๊ะลูกจ๋า
อ๋อ โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้
เออโอ้ยไม่ใช่เหรอ
แม่คะต้องจัดการสักหน่อยหนูไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลย
อืมอืม อืม อืม อ๋อ อ๋อ อ่า อ่า
ค่อยยังชั่ว
สวัสดีครับคุณหนู นี่เมนูครับ
ว้าว
กระดาษชำระเหรอขอบคุณค่ะ
เอาล่ะ รับอะไรดีครับ
ฉันขอหอยทากค่ะแพงดีฉันชอบ
ฉันขอพิซซ่าค่ะ
Perfect
ขอบคุณ <laughs> เออน่าอร่อยจังเลยขอบคุณค่ะ
ว้าวดูหรูสุดๆเลย น่าอร่อย ฮะฮะ กลิ่นหอยทากเหรอเนี่ย โอ้
อ่าโอ้
เรามาแลกกันดีไหม
เออเออเออได้สิ เอามาเลย เอาไปเลยจ้า
น่ากินดีนะ อร่อยจัง
หนึ่ง
โอ้ ทุกคน
โอ้โหโอ้โห เลิศเวอร์ไปเลยฮะ
ปังไม่ไหว โอเคไปได้แล้ว ฉันพร้อมแล้ว
โอเค ยิ้มค่ะอาฮะดูดีมากเลยค่ะ
ไม่ต้องบอกก็ได้จ้าฉันดูดีทุกมุมมองอยู่แล้ว
ว้าว perfect สุดยอด ขึ้นกล้องสุดๆเลยค่ะ
ฉันซ้อมโพท่านี้มาโดยเฉพาะชื่อว่าอิงฟ้าความง แหมปังสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ
อ่า คือ คุณแน่ใจนะคะว่าอยากดูอ่ะ
ฮะ อะไรเนี่ย ฉันทั้งสวยทั้งรวยขนาดนี้ เธอถูกไล่ออก
แต่ว่านี่มันสตูดิโอฉันนะคะ ว้าว สวยจังเลยอ่ะ ไงคะคุณ ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ เอ่อ โอเค ได้ค่ะ มารีบถ่ายกันเถอะ ชิว โอ้โอ้ขอโทษทีนะคะ อะไรติดฟันฉันเนี่ย โอ้คันหูไม่รู้เป็นอะไรอ่ะอ๋อ ว้าว เป็นภาพถ่ายที่ดีที่สุดเลยล่ะค่ะ แต่ว่าเป็นไปได้ยังไงนะ เออไหนชิมหน่อยสิ จบกัน ฉันไปดีกว่า
นี่ต้องเป็นงานต้อนรับคุณแม่ที่ดีที่สุดแน่
ฉันรอเห็นของขวัญของเราไม่ไหวแล้ว นี่ค่ะคุณ
ขอบใจจ้าฉันชอบของขวัญเยอะจังเลยโอ้ ว้าวสงสัยจังว่าเป็นอะไร iPad หรอ สุดยอดเลยแล้วก็แพงมากด้วย ว้าว
ว้าว เธอโชคดีจังเลย <gasps> เออตื่นเต้นจังเลย โอ้ แค่นี้เองเหรอเนี่ย เออ
<laughs> เค้กเนี่ยนะ <laughs> โอ้โห
เออ ก็ไม่เลวนะ เรื่องราคาไม่ใช่สิ่งสำคัญ และมันก็ดูดีด้วย แล้วตอนนี้ก็อธิษฐานได้ <gasps> โอ้ โอ้ ว้าว ฉันรวยแล้ว
ว้าว งั้นเราก็เป็นเพื่อนกันนะ จะได้มานับเงินด้วยกัน
อ่าฮะ เออได้แล้ว
เอ้านั่นทองทองเหรอ
อ๋อฮัลโหล พร้อมนะ
เริ่มกันเลยฮะ
หนึ่งสอง
1 2
สาม
ฮะ
อ๋อ
ว้าวงดงามมาก
เอ๊ะนี่มันอีอย่าแหยงโอ้จนเหรอโถไม่ไม่นะไม่
เย้ รวย
ว้าว <laughs> เย้
โอ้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 เราติดกับแล้วโอ้โอ้
จอห์น
หืมเออ เออเออเดี๋ยวนะเออเออ
โอ้ โอ้
เออ อืม
โอ้
หิวจังเลย <gasps> ว้าวอยากกินหมดเลยเริ่มจากนี้ก่อนฮะในที่สุด
อืมอืมคนท้องห้ามกินอาหารขยะนะครับ
ฮะเออโชคดีแล้วฉันวันนี้เอออืม เออ
อืม อืม
อืมอืม
ได้เวลาช้อปปิ้งแล้ว <laughs> ซื้อซื้อ
ว้าวหนูอยากได้ก็ต้องได้
ซื้อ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 
โอ้โห เรียบร้อย
โอ้ ช้อปปิ้งเหนื่อยจริงๆ
ที่รัก เงินหายไปไหนหมดเนี่ย
เพื่อลูกของเรานะคะ
โอ้ว้าวที่นี่สวยจังเลยอะว้าว
ว้าว หนูอยากได้หมดเลยว้าว
ว้าวสวยจริงๆโอ้แม่เจ้า
เริ่มจากตรงไหนดีอันนี้หรือว่านี่อะอ้าวโอ้หนูอยากได้ตัวนั้นนะ
โอ้โอ้สวยมากโอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฮะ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 เอ๊ะทำไมหนูไม่ได้ล่ะงั้นตัวนี้ก็ได้ฮะเดี๋ยวสิโถ่
เออ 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 เออเออเออ วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยอืมอืมเออเออโอ้โอ้ว้าวตรงนี้ฉันต้องหาอะไรได้แน่เออเออเออ
ฮะเย้เสื้อผ้าใหม่
เออเออต้องทำยังไงล่ะเนี่ย
โอเคค่ะโทษค่ะแม่
นี่น่าจะเป็นของฉัน
อ้อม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 
โอ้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 แม่จ๋าทำอะไรอยู่น่ะ
อืม
เอ้ยเอ้ยพอแล้ว
นอนไม่หลับเลย
นี่ครับคุณหนู
หนูอยากได้หมดเลย
อืม อ่า
เออเป็นอะไรของลูกเนี่ย เออเออเออ โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ฉันไม่ไหวแล้ว โอ้ย
แม่คะหนูน่ะอยากได้หมด
เออโอ้ยนอนไม่หลับเลยโอ้ย โอ้โอ้ โอ้ เอออันนี้แหละเออเย่โอ้โอ้ เออ
หนูก็ชอบเหมือนกัน